สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากิน ลาบไก่กันครับผม หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปกันมานานมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็เลยอาจจะทำให้ห่างหายไปเลย แต่วันนี้หิว เราก็เลยจะมาทำลาบอกไก่กินนะครับ โอเค เรามากินกันเลยครับเพื่อนๆ ยั่วๆเลยจ้ะ ผักก็มี ผักกาด อันนี้ก็ผักกาด แต่อันนี้ ถ้าทางภาคอีสานเขาเรียก อะไรผักกาดเหี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเพื่อนๆผักกาดแล้วกันครับ มะนาวก็หมด มะนาวหมดบ้าน อาจจะรสเค็มไปนิดนึง แต่ก็ ยังกินได้ครับ ช่วงนี้ อันตรายนะคะเพื่อนๆ เดินทางไปไหนมาไหนก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โควิดกลับมาแล้วเนาะ อย่าไปอยู่ที่คนไม่เยอะนะฮะ อันตรายนะ ซื้อหัวหอมมาเพื่อนเป็นหัวใหญ่ๆอะ เจ้ากรรมเอาใส่ถุงไว้ มันงอกเสยเลย บรอกโคลี ช่วยในการขับถ่ายค่ะ หิวเลยสิคะเพื่อนๆรู้เลย หิวก็ไปหาอะไรกินนะ ลาบก็ เครื่องไม่ครบนะคะ ไม่มีต้นหอมไม่มีผักชี มีต้นหอมที่มันงอกเนี่ยค่ะ เราคนกินง่ายเนาะเราก็กิน ไป กินกันตาย อกหนึ่งนะคะอกไก่ เบื่อแบบ ต้มแล้วจิ้มน้ำจิ้มอย่างเงี้ยมันเบื่อนะคะมันกินบ่อย อาจจะกินผักไม่ได้เก่งแบบ บางคนอื่นๆเขานะคะเพื่อนๆ แต่ก็ กินได้ เราก็กินสไตล์เราเนาะ เอาน้ำแป๊บนะครับ อิ่มแล้วครับเพื่อนๆ ยังกินไม่หมดเลย เดี๋ยวถ้าหิวก็มากินต่อครับ โอเค คลิปนี้ก็มาพอให้หายคิดถึงเนาะ และเราจะพยายามกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ATSN Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย